สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER ในเกมที่มีชื่อว่า Bastion นะครับ นี่ก็เป็น part ที่ 12 กันแล้วนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปลุยกันเลยนะครับ จาก part ที่ 11 part ก่อนหน้านี้ก็นะครับ ก็ปลดล็อกของเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้ของแล้วก็มีเงินอัปเกรดของจนตันไปหลายอัน
One last shard. It's all we need to put this mess behind us.
ละ นะครับ ผม ก็ถึงเวลาที่เราจะ มาผจญภัยกันสักที
And mother, what a mess it is.
เฮ้ยเดี๋ยว
Mess like that could have only been made by hand.
ทำไมมันเพิ่มความยากซะงั้นน่ะ ลืมเอาออกอ่ะ เดี๋ยวต้องไปเอาออกนะครับ งั้นไม่ไหวนะ <laughs> แค่เล่นเฉยๆก็ตายหลายรอบละนะ โอเค เอานะครับผม เราก็จะได้ดำเนินเนื้อเรื่องสักทีนะ
The calamity can be undone, but it's important to understand why it happened.
ครับส่วนเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ย เดี๋ยว ผมจะ สรุปให้ตอน part สุดท้ายแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ลุยกันไปก่อนนะครับ
Zulf said the calamity failed,
โอ้ยอีนี่มันอะไร
and he's right. The Ura stand as living proof of that.
นี่สู้เหรอ สู้เหรอ โอ้โห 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 โหดฟัด โหดฟัด เช็ดเด้ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่นาง ใจเย็นๆ เผ่าอุล่านี่โหดสัสๆ มา เฮ้ย
At the heart of the calamity was a simple idea.
ทุบทุบ นี่ ตีกบ
We never wanted to go to war again. Wanted to rule it out.
ได้หมด อู้
We put a lot of folks against that problem. Scientists,
ตีกบมา
soldiers, spies, even me.
อู้ อู้ เอา อู้ เอา
We sought solutions far beyond the city.
อะไรวะ ทำไมมัน
We traveled near as far as the kid's going right now.
บินไปมา อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย เดี๋ยว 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 เจอสเต็ปยิงหน้าสั่น อ้าว โหดละ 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 นี่จะสู้ค้อนปีศาจของข้า
Most of our efforts didn't bear fruit.
ทำลายทุกอย่าง แถวนี้จะมีอะไรบ้างวะ
Then there was a breakthrough,
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่ง
but it didn't come from one of our people.
อย่ายุ่ง นี่เคาน์เตอร์มีประโยชน์เคาน์เตอร์มีประโยชน์ เฉดได้ของมากก็ถือว่าคุ้มนะครับที่ทะเลถลายมาถึงตรงนี้ ก็มีเรือตรงนี้เนาะเรือลอยฟ้าตรงนี้ก็ เอาไว้ก่อน นะเราต้องไปดูรอบๆนะครับต้องเป็น นักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะครับก็คือต้องสำรวจให้หมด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 ทำลายทุกอย่างนะครับ นะ ตรงนี้ก็ มี มันนี่มีสบู่ให้เก็บนะครับผม ก็เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ นะ เป็นเกมเมอร์ที่ดีนะครับเกียนเมอร์ที่ดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วค่อยกิ้งมา
It came from an Ura, a brilliant young scientist named Ven.
อูร่ากันนะครับไปดินแดนของอูร่ากัน เอามาถึงเร็ว
Ven worked for the Mancers, the sharpest knives in the city's drawer.
ปึ๊บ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 นี่อะไรอะไรเราอะไรเราอะไรเรา เฮ้ย เฮ้ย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 นึกว่าไม่เห็นเหรอนึกว่าไม่เห็นเหรอนี่เป็นไง ไงโหดแล้วโหดแล้ว
With his help, the Mancers devised a way to seal the Ura tunnel shut in a flash. Just like that, every last Ura living in the Tassel terminals
ดีทีไหน
will be gone.
เอาอ๋อเดินทางมาหลายวันนะครับก็มันก็จะสคิปไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย นะ เอาตรงนี้ตันไม่เป็นไร ตรงนี้ตันนะครับข้างหน้านี่ยูนีฟ
This discovery was never to be used, they said, except as a last resort.
ไม่ใช่ ละเดี๋ยวว่าเย็นๆวะ <laughs> พวยพุ่งพวยพุ่ง นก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  นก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  โดนนกแดกไป กำสู้นกไม่ได้ อนาถจิตจังมึง นี่นี่นี่มึงฟันนกไม่เป็นหรือไงเรา นี่ทุบ ทุบแม่ม ทุบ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  ค้อนเราแรงแล้วทุบทุบทุบ ทุบ
But Ven didn't like being manipulated.
ทุบเข้าไปนะครับทุบเข้าไปให้มันหลุดโลกทุบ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 
He had plans of his own.
นี่ได้ของอีกแล้ว something wrong คืออะไรวะ เอาไว้อัพอะไรเดี๋ยวไปดูที่ฐานแล้วกันทุบก่อนเอาสบู่นี่
They sabotaged the Mancer's little science project,
วันที่ 6ตอนเที่ยง
set it to blow up in their faces.
ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ แต่มันช่างแสบตาซะเหลือเกินนะครับ เฮ้ยข้างล่างมีอะไร เฮ้ยทำไมสบู่เยอะจัง
Imagine how Ven must have felt when they finally made him pull that trigger.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ได้แดกหรอกครับ แบบว่าผมเตรียมตัวมาพร้อมมันนะ เรียบร้อย <laughs> น่าสงสารจุงเบยอ่ะ วันที่7ละเดินทางมาเป็นอาทิตย์แล้ววะเนี่ย
But remember,
มา
the Bastion can fix everything.
เฮียมี ปืนนะหนู
We just need that shard.
เฮียมีปืน ปืนคู่โอ้โห มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย นี่มาอย่างนี้เลยนะมาอย่างนี้เลยนะ โอเคชาร์จ ไม่มีอะไรนะไม่มีแล้วเก็บชาร์จอู้เชดเด้กำ
Too bad the Ura ain't exactly been willing to collaborate on that front.
เฮ้ย ไอเย็ดเค เฮ้ยไอเป็ดเป้มึงอีเป็ดตัวอะไรมึงเนี่ย ยิงแม่มเลย มา ทุบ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 
For now,
ทุบ ทุบทุบทุบ
Kid had little choice but to pick up where the Calamity left off.
เอาชาร์จของตู้คืนมา เอาชาร์จมา อันสุดท้าย เวนแท้
First things first, though, there's someone we figured needed rescuing. Zia.
เซ็งเป็ดนะครับ
The Ura fell back, no doubt planning the next move, but we knew ours already.
ครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ปลดล็อก
The country.
ทุกอย่างโอ้โห
She's all to pieces now,
แหลมเคครับ
but still looking good.
ตังก็มี 3,792 นะครับ นะเราก็ อัพเนี่ยปืน มันไม่พอนี่เลย นี่
Nothing makes a gun so dangerous as a keen eye.
ไม่เอาครับ Cause area damage เนี่ยมันต้อง area damage เพราะมันยิงช้า เป็นไรครับ มาลุยกัน ต่อ
There's something we had to do before going after that last shard.
เซีย detect อ๋อ ไปช่วยเซียนะครับผม เราก็เล่นมันตั้งนานแล้วนะ ไปช่วยเซีย เซียนี่โดนจับตัวไปนะครับ
Well, now it's personal, ain't it?
เฮ้ย อะไรอ่ะ อาวุธใหม่
It's personal for him,
อาวุธ ใหม่เอาอาวุธใหม่
and it's personal for me.
มาเอาอาวุธใหม่มา เอาอาวุธใหม่มา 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 เอา อาวุธใหม่มา
They never saw it coming.
เอาอาวุธใหม่มา บาลาคู เฮ้ย อะไรวะ คาลามิตี้แคนนอน เนี่
He gets his hands on the care package I sent him.
ย โอ้โห
The Ura found a way to keep the calamity from spreading through Sultan's Hollow.
โหด สัสสัส เฮ้ย เฮ้ย โหด นี่ทำลายทำลาย
Kid has to put a damper on their plans.
มันหนีอ่ะ มันนี่ มันนี่ ทำลายหิน ทำลาย ทำลาย เปิดทาง ทำลาย ทำลาย ดินทำลายทุกอย่าง
They got their own security and everything.
เพื่อเงินครับ
Pretty fancy.
เพื่อเงิน ทำลายธรรมชาติ ทำลายทุกอย่าง อู้ นั่น เอากูละ
Still, they ain't used to having visitors around.
ตายซะ นี่อะ
They've got these conductors that are all what's keeping the place together.
ปืนใหญ่ อาร์มาเกด ดอน เนี่ย ปืนใหญ่อาร์มาเกดดอน อาร์มาเกดดอน
Break enough of those things and the calamity rocks slip back into the ground.
อาร์มาเกดดอน ทุบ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  เนี่ย เนี่ย เรียบร้อย ได้ยามากินฟรี มา ไปซ้ายก่อน ขวาซ้ายดีนะครับ
Those rocks are like tumors, the same kind the Ura planted in the Bastion.
เนี่ยมี ดีมีดี นั่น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  อะไรเนี่ย เกลียดชิบหายเลยเลเซอร์ มาครับผม เนี่ย
Well, the Ura must be in a panic right about now.
เออ เนี่ย โอ้โห แรม แต่เราไม่ใช้ครับ เราใช้ปืนคู่ เพราะมันยิง ช้า
Kid's done using the Calamity's power for now,
เนี่ย ยิงช้า
but the Ura ain't finished.
ยิงช้าเกินไป มันไม่มันนะครับ
They even sick their little rattletail pets on the kid.
มันต้อง รัว มันต้องรัว มันต้องรัว จนหน้ารัวอีกไกล ไกลระยำ ไม่พังด้วย อ้าว อ้าว มึงขุดทำมะเขือ ขุดทำมะเขือ ขุดทำมะเขือ
Those rodents are just a bump in the road.
ขุดทำมะเขือ ทำร้าย กดจนหน้าสั่นกดจนหน้าสั่นทำลายทำลาย ทำลายและได้ตังค์นะครับเกมนี้ มา เอาขุดอะไรละขุดอะไรละขุดอะไรละขุดอะไร ขุดอะไร ขุดอะไรขุดอะไร มา
It's not the time to get reckless.
เอา ตรงนี้ไปไม่ได้ไง เอา ทำไมอ่ะ เอ้าทำไมวะ ทำไมไปไม่ได้อ่ะ เอ้าตกอีกอ่ะเอากำจะตายละจะตายห่าละ ต้องเอาปืนใหญ่มายิงดิ กลับไปเอาปืนใหญ่แป๊บนึงครับ <laughs> กลับไปเอาปืนใหญ่แป๊บนึง ปืนใหญ่เอามา มี skill ป่ะปืนใหญ่ไม่มี นะอันนี้แล้วกัน ถ้ามันยิงเข้านี่เฮโลเลยเนี่ย ปุ้ม ปุ้ม ปุ้มเอากำโดนตัวเองด้วย เจริญพวง อ้าว เข้ามาได้โอ้ย
Kid's picking the whole place apart,
อ๋อ
piece by piece.
เนี่ย แหลมเท่ มา แล้วเราก็เอาปืน เอาปืนนี่แหละ
By now, every Ura from here to the terminals must know he's in town.
เฮ้ ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
Kid returns their greeting tenfold.
ปุ้ง ปุ๊บ เอา
They're easy targets.
ทุบทุบ ทุบทุบทุบลูก ตานี่มันต้องทุบ
Most Lyra's conductors are squared away in the middle of the hollow.
ทุบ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  เฮ้ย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  ทุบทุบ ทุบทุบทุบทำลาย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 ให้หมดทุบ
Those calamity rocks must be eating that place apart from the inside.
ทำลายให้หมด ทุบ อุ้ยอะไรวะ
The Ura ain't pulling their punches.
เฮ้ยกดฮิวไม่ทันเวรกรรมเย็ดเด้ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง นี่ใจเย็นใจเย็นพี่ น้อง
The Ura keep hanging on to that barricade.
ใจเย็นพี่ น้อง
After all, their homeland's not much farther.
เนี่ยใจเย็นใจเย็น ได้ตายกันทุกคนใจเย็นๆได้ตายกันทุกคน ไม่ต้องกลัวไป รวยครับรวย มาอันนี้อะไร อ่ะไม่รู้อะเก็บไปก่อนอ๋อเอาไว้อัพปืนไฟนี่เอง แล้ว
Maybe they know they've lost this,
ตรงเนี้ย เดี๋ยว ไปขวาก่อนไปขวาก่อน
lost to a kid.
ว่ามันสั้นๆสั้นๆเฮ้ย
Some of them are downright bewildered by what's happening.
ทุบทุบเนี่ย ทุบทุบทุบแหลกทุบแหลก นี่ มายงมายิงอะไรมึงยิงมะเขืออะไรยิงอะไร มันใช่เวลามายิงกูไหมมึงยิงใครรู้ไหมกูพระเอกนะเว้ย
They underestimated us,
พลัง แห่งพระเอกนะเว้ย
had us paying go wrong.
ไม่ยุ่งกับเลเซอร์ครับอย่าไปยุ่งกับ มัน
Yes, our people caused the calamity, but here we are trying to fix it.
รำคาญเหลือเกิน ทุบทุบ ลูกตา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 มึงเอาอะไร
That makes us different from our people now, don't it?
มึง มา แล้วไงต่อ เอ้า รู้แล้วว่าให้ยิง
Suppose old Zulf should have got to know us better.
รู้แล้วว่าให้ยิงนะใจเย็นๆนะ ทุบเนี่ย เก่งนักเห รอเก่งนักเหรอ
Maybe I should have trusted him, told him everything I knew.
แล้วทำไม frame rate มันร่วงๆวะ นี่อีเป็ด อีเป็ดเลว เฮ้ยเวลจะ up แล้วเวลจะเวลเอาเวลมา โอ้โอ้โอ้นึกว่าปืนคู่นึกว่าปืนคู่นึกว่าปืนคู่ หลงตลอดหลงตลอด มึงก็วาร์ปไวจังนะไวจังนะอีเป็ดนี่มันก็ยิงกูละเกิน
As the hour grows desperate,
อู้อู้อู้
the Ura bring out their big guns.
อู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้องอู้ อ้าว อ้าวไปไหนซะแล้วอ้าว อ้าว จมกองขี้ซะแล้ว
There's nothing standing in his way no more.
เฮ้ย ของเยอะแยะของเยอะแยะแต่ตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้วไปดูข้างล่างก่อน
Zulf, the Ura, they have every reason to be angry. Beyond angry.
อู้อู้แดกยาท่านอู้อู้เอากำ เชี่ย
When the Ura attacked, we took it hard.
เชี่ย
And now,
โอ้ เอาละครับก็
it's personal for him,
เดี๋ยว เล่นให้ไปถึงเมื่อ
and it's personal for me.
กี้แล้ว นะตัดเลยแล้ว
We get straight down to business.
กัน โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่นะ
As the hour grows desperate, the Ura bring out their big guns.
ตาย เมื่อกี้แล้ว โอ้โหเวล up เวล up เวล up แล้วเวล up มา อะไรอีก มา
He sees the Tazzle terminals loom large on the horizon.
โอ้โห อีเป็ด มึงเป็ด เป็ด เป็ด ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ กูเรียกเป็ดอะ มา
There's nothing standing in his way no more.
ทำลายให้ สิ้นซากไปซะ ปั๊มเลือดหน่อยหนึ่งกันตายนะ ครับ
Way out there on the edge of the world,
เฮ้ย
that's where he finally finds you.
ทำไมไป อยู่ในหินอย่างนั้นนะ
But it ain't like Prosper Bluff this time.
ลุง โอเค เสีย เสีย ป๋า มาแล้วป๋า
Ain't nothing for this gal to sing about now.
มารับแล้ว
Zia, you weren't kidnapped.
อ้าว
No, ma'am. You just had to see what happened to the Ura.
เซียไม่ได้ ถูกลักพาตัวนะครับ
To your own people.
ก็คือ เหมือนมาเองอะไรเงี้ย
You had to see if everything Zulf wrote to you was true.
อะไรวะ
Sure you didn't drop that twangy thing on purpose? Just to see if he'd go after you. They lost everything, didn't they?
มา
But they just keep on fighting like that's gonna bring it all back.
โอเค
I don't need to see what happened to the Ura. I'm trying to undo it, remember?
ก็ได้เซียกลับมาแล้ว มาใส่อะไรดีครับ ป้องกัน เสริมป้องกัน
Bull brandy is thicker than paint.
จะได้อึดๆหน่อยรู้สึก
Makes your skin feel as tough as knife bark.
มันไม่อึดเลยสักนิด รู้สึกง่อยเหลือเกินชีวิต โอเค
Taught him a little something from my days on the front.
สภาพตอนนี้เต็มแล้ว อันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน มาดูว่ามีอะไรให้ซื้ออะไรให้ใช้บ้าง เมนเซอร์มิสไซล์ อ่ะ จัดเต็มครับ จัดเต็ม มา และอันนี้ก็ Defeat with a single blast ก็เมื่อกี้ก็ยิงแล้วไง โอ้ อะไรวะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วยเซียกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เชิงว่าช่วยนะครับ แต่เป็นพากลับมานะ ก็คือไม่ได้โดน ลักพาตัวไปนะครับ คือเหมือนกับว่าจงใจไปเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้สวัสดีครับ